สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 11 นาที ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ 9 นาฬิกานะครับ 11 นาทีนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ สนามหญ้านะครับ ลานจอดรถ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็หญ้าก็จะขึ้นเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ก็บรรเทาความเดือดร้อนนะครับของเกษตรกรนะครับ ที่มีวัวมีควายนะครับ นะครับ สำหรับขาดแคลนหญ้าก็จะมากินตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เนื้อที่นะครับ หญ้าก็ 15,000 ตารางเมตรนะครับ เนื้อที่ 15,000 ตารางเมตร อันนี้ก็จะเป็นบ้านของยูทูบเบอร์ ถนนที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นถนนลูกรังที่ตัดผ่านเข้ามา ก็จะเริ่มจากถนนทางหลวงชนบทนะครับ สน. 4068 นี่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นบ้านยูทูบเบอร์นะครับ โคกหนองนา หรือวังปู่ปาริจิตนาคราช ถนนนี้ก็จะยาวไปถึงเข้าไปในสวนยางพารา เข้าไปถึงสวนยางพารา สวนมันสำปะหลัง แล้วก็จะไปโผล่ออกถนนทางหลวงแผ่นดิน 222 บึงกาฬพังโคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บขยะที่ใหม่ชั่วคราวนะครับ ที่เก็บขยะที่ใหม่ชั่วคราว อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย นี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นบ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับ กลางคืนมาเราก็จะมานอนนะครับ ที่บ้านพักแห่งนี้ ส่วนด้านหลังบ้านยูทูบเบอร์ก็จะเป็นนาปลูกข้าว นี่ ข้าวก็ขึ้นเขียวแล้วนะครับ จะปลูกข้าว ตอนนี้ข้าวก็กำลังเริ่มเขียว น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์สำหรับหล่อเลี้ยงต้นข้าว อันนี้ก็จะเป็นด้านตรงกลางนี่ก็จะเป็นถนนนะครับ มาสุดอยู่ตรงนี้นะครับ สุดอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นนา ด้านนั้นก็จะเป็นที่ดินไว้สำหรับปลูกบ้านที่มองเห็น เพราะเจ้าของที่ยังไม่มาปลูกตอนนี้ ด้านหลังบ้านยูทูบเบอร์ก็จะเป็นนาข้าว ข้าวนี้ก็จะมีอยู่ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหกไฮ่นะครับ หนึ่งแปลงหกไฮ่นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังบ้านยูทูบเบอร์ นี่ก็เป็นข้าว ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ผู้มาซื้อไว้แล้วยังไม่มาปลูกบ้าน นี่ก็จะใช่นะครับ หนึ่ง นี่นะครับ นี่เป็นสถานที่ปลูกบ้านที่อยู่อาศัย สถานที่ปลูกบ้านที่อยู่อาศัย นี่ก็จะเป็นข้าวหลังบ้านยูทูบเบอร์ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บกักน้ำ แต่ก่อนก็จะเป็นนา ตอนนี้น้ำเราก็จะมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีร่องระบาย ที่เราเดินไปนี่นู้นเดินออกไปก็จะไปถึง ตรงพระพุทธรูปนะครับ เราก็จะมองเห็นพระพุทธรูป ปางประทานพรนะครับ องค์ใหญ่ หันมาทาง ด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้เป็นด้านทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับ ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถัดไปก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ นะครับ ปลูกสร้างบ้านนะครับบริเวณ ซึ่ง เจ้าของที่ดินนะครับยังไม่ มาก่อสร้างรอให้ดิน ฝนตก แน่นนะครับเดือน12เดือน12เดือน2เดือน4เดือน6นะครับก็คงจะมาปลูกบ้าน แถวนี้นะครับ เต็มไปเลยนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นดื้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ